วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ไปรับน้องวีโว่กับน้องมะลิมานะฮะ วันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นวันแรกที่พาเขาเข้ามาอยู่ในบ้าน น้องเขาเกิดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฮะ ทำไมถึงตั้งชื่อเขาว่าน้องวีโว่ครับ เพราะว่าบังเอิญเราไปซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อ Vivo ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ แล้วก็พอดีได้รู้จักกับน้องที่เขาเป็นเซลล์ขายโทรศัพท์ แล้วก็ได้เข้ากลุ่มไลน์ไปอยู่ในไลน์กลุ่มที่ชื่อว่าครอบครัว Vivo และพอดีน้องเขาก็น้อง เอ่อ ได้ลูกหมาที่เขาเลี้ยงไว้อ่ะ ก็ได้คลอดออกมาฮะ คลอดออกมาแล้วทีนี้น้องเขาก็บอกว่า น้องเขาเลี้ยงไม่ไหว ด้วยความที่เราเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้ว เราก็เลยตั้งใจว่า อ่า งั้นพี่ช่วยตัวหนึ่งแล้วกัน ก็ตัดสินใจตั้งแต่แรกว่าไปรับน้องมะลิมาอยู่ด้วย น้องมะลิคือตัวสีขาวนะครับ แต่พอไปถึงจริงๆแล้วอ่ะ ทั้งหมดเขามีสี่ตัว พอดีน้องวีโว่เขาก็ดูเหมือนว่าจะมาเดินไปเดินมาจนเข้าตากรรมการเข้า ก็พยายามที่จะชั่งใจแล้วนะว่ายังไงก็คงจะเอามาตัวเดียวครับ แต่ทีนี้ทางเจ้าของเขาก็น่าจะมองว่าเราเนี่ยน่าจะพอมีศักยภาพที่จะนำไปให้ผู้อื่นที่ไว้ใจได้และรู้จักคนที่รักสุนัข พอที่จะฝากฝากเราไปส่งต่อได้อีกอีกทางหนึ่ง แต่เราก็ตัดใจไม่ลงจริงๆครับ ตกลงก็รับไว้เลยทั้งน้องวีโว่และน้องมะลิ ทั้งสองตัวเราก็รับเลี้ยงไว้เอง ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของน้องเขานะครับ ในวันแรกที่มาอยู่กับเรา แล้วเราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับน้องเขาไปเรื่อยๆ ชีวิตจากนี้ไปเราจะดูแลเขาเองครับ